กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับตอนนี้พิธีถวายกองบุญทางบ้านเจ้าภาพนะครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับตอนนี้ พระคุณเจ้าก็กำลังสันภัตตาหารนะครับ ถวายกองบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงหลวงปู่หลวงตานะครับพระคุณเจ้านะครับนี่คือกองบุญนะครับ นี่คือกองบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ แอดวิไลนะครับถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้เบิ่งกันนะครับนี่คือประเพณี ทาง อีสานนะครับก็คือบุญอุทิศส่วนกุศลหรือว่า ทางอีสานเอิ่นว่าบุญแจกเข่านะครับ ตอนนี้ รอท่านพระคุณเจ้านะครับสันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ นะครับนี่คือ คุณพ่อคุณแม่ญาติธรรมนะครับที่มารวมในงานบุญอุทิศส่วนกุศลถวายกองบุญเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็ จะมีการกินข้าวกินปลานะครับญาติพี่น้องนะครับกินข้าวกินปลาร่วมกันนะครับก็ จะได้นำนะครับกองบุญนะครับไปถวาย พระสงฆ์พระคุณเจ้าทางอาวาสต่างๆอีกรอบหนึ่งจังจะเป็นการเสร็จพิธีนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับคลิปนี้แอดวิไลนะครับถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม ว่าจะเป็นตัวเลขแนวทางสำนักใดนะครับเฮาก็มารอติดตามกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับรอติดตามตัวเลขแนวทางกันนะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่หลังจากเสร็จภารกิจทางบ้านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อย แอดวิไลก็ได้ถ่ายทำบรรยากาศนะครับที่บ้านเจ้าภาพนะครับงานบุญ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเป็นบางส่วนนะครับ กะเข้ามาเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนั่นพ่อสมควรนะครับแนวทาง ของคุณพ่อเซียนระยองนะครับ มือนี้นะครับได้ตัวเลขแนวทางของคุณพ่อดาบเซียนระยองมาเป็นที่เรียบร้อยพูดคุยกัน แอดวิไลกับเปลี่ยนเบอร์คุณพ่อกับเปลี่ยนเบอร์ต่างคนต่างติดต่อกัน ได้ยากพอสมควรนะครับก็เลยติดต่อกันได้แล้วนะครับคุณพ่อเซียนระยองโทรมานะครับ ว่าอยากปล่อยแนวทางตัวเลขคือเก่าเหมือนเดิมเพราะว่าเคย ได้ลงทางช่องเข้ามาอยู่ตลอดนะครับสำหรับคุณพ่อเซียนระยองนะครับ มื้อนี้นะครับ แอดวิไลได้ตัวเลขมานำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเป็นล่างอย่างเดียว นะครับแนวทางของคุณพ่อเซียนระยอง นะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน นะครับ เอามาเบิ่งกัน นะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง ล่างอย่างเดียว นะครับ มาเบิ่งกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อนี้ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่ นะครับย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียว สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนระยองนะครับFC เก่านะครับถือว่าห่างหายกันไปโดนนะครับก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกานะครับแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนระยองกันนะครับ งวดประจำวันที่ 17 มกราคมครับ 2567 นะครับเอามาเบิ่งกัน ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบอก2-3 วันมานี่นะครับทางบ้านแอดวิไลหนาวนะครับคุณพ่อคุณแม่มีลมกระโชกแรงเป็นบางช่วงนะครับ จังใดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับ บอกว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเฮานะครับเบิ่งแย่งกัน นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันนะครับล่างนี่ คุณพ่อ เซียนระยองนะครับวิ่งมาเม็ดเดียวจริงๆนะครับ เขียนตามเลยนะครับวิ่ง 5 เม็ดเดียวได้ตัวเก่าตัวเดิม นะครับงวดที่ผ่านมาแตก 51 นะครับ งวดนี้ คุณพ่อเซียนระยองได้มาตัวเก่าตัวเดิมครับคือ วิ่งมา 5 เม็ดเดียวจะเป็นหายังเข้ามาล่อลุ่นกัน นะครับได้ตัวเก่าตัวเดิมคือ 5 นะครับ งวดที่แล้วนะครับแตก 51ครับคุณพ่อเซียนระยองจับคู่มางวดนี้นะครับ 5 อยู่หลัก 10นะครับเริ่มจากคู่แรกครับ3คู่เน้นๆนะครับ 5 8 5 9 คู่สุดท้ายครับคือ 5 0 ครับ 50 นะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง ของ พ่อเซียนระยอง นะครับแล้วก็ตัวเน้นย้ำนะครับคุณพ่อเซียนระยองนะครับวงกลมเม็ดเดียวเลยก็คือ 50 ครับสรุปให้วันที่มือนี้นะครับสรุปเลยสำหรับล่าง สรุปวันที่ มื้อนี้วันที่ 11 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ 11 วันเสาร์ 11 มค เป็นวันเสาร์นะครับ สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ สรุปให้วันที่ 11 มกราคมครับ 2568 เป็นวันเสาร์นะครับ งวดนี้แนวทาง นะครับ ประกาศผลรัฐบาลประกาศผลวันที่ 17 นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับ มือสองมือมานี่แอดวิไลนะครับ ตอบคอมเมนต์ FC ยังบ่จบนะครับบ่ได้ตอบเด้อครับบางคอมเมนต์นะครับก็ขอโทษขออภัย แต่ว่าแอดวิไลนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ จากใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ตอนนี้เวลา แอดวิไลก็ถือว่าเวลาหน่อยนะครับ ติดธุระหลายแต่ว่าพยายามปีกเวลานะครับ เอาตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า ทางบ้านเจ้าภาพหลังจากถวายกองบุญแล้วตอนนี้ก็ เก็บสัมภาระนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เป็นเตียงเป็นโต๊ะนะครับ เก็บ ส่งนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นสำนักไหนแน่ต่อไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ช่วงเช้านี้นะครับแอดวิไลก็ได้ลงตัวเลขแนวทางนะครับของ ซองจากมหาชัยไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ปล่อยชุด หลักร้อย เช้านี้มาปล่อยชุด วิ่งบนนะครับไปแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันนะครับ แนวทางของพ่อเซียนระยองนะครับ งวดประจำวันที่ 17 มกราคมล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนวิ่ง 5 เม็ดเดียว แนวทางครับ 58 59 50 นะครับนี่คือมือสรุปตัวเลขแนวทางครับ สรุปวันที่ 11 นะครับ ลงเป็นหลักฐานให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลานะครับ คุณพ่อคุณแม่กันไปจังได้ก็ขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี คอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์เด้อคุณพ่อคุณแม่แอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาตอบคอมเมนต์แอดวิไลก็จะตอบนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากลากันไปอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ